เหล่าลูกเสือของธีรราชทนงองอาสืบชาติเชื้อพงพันธุ์สมังสมานโดยมีสามัคคีมันพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติบือเรื่องลือไปสานานร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานพระกิจการลูกเสือไทย เหล่าลูกเสือของธีรราชทนงองอาสืบชาติเชื้อพงพันธุ์สมังสมานโดยมีสามัคคีมานพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติบือเรื่องลือไปช้านานร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานพระกิจการลูกเสือไทย เกียรติคุณลูกเสือไทยแพร่ไปทั่วสากลลูกเสือไทยทุกคนต้องรักษา
เมื่อท่านเลื่อมใสในกิจการลูกเสือ ท่านสมควรที่จะต้องมีความเข้าใจเรื่องการก่อกำเนิดของกิจการลูกเสือโดยตลอด ท่านจำเป็นต้องเรียนรู้เรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับบุคคลที่ได้ให้กำเนิดกิจการลูกเสือ ซึ่งเป็นคนของเด็กโดยแท้จริง ท่านเป็นผู้หนึ่งซึ่งเคยมีชีวิตที่ต้องการที่จะผจญภัยหรือเรียนรู้จากธรรมชาติอย่างเป็นชีวิตจิตใจ ท่านผู้นี้คือลอร์ดเบเดนพาเวลแห่งกินเวล ประมุขคณะลูกเสือโลก ซึ่งบรรดาลูกเสือทั่วไปพากันเรียกชื่อท่านด้วยความรักว่า BP โรเบิร์ต สตีเฟนสัน สมายเบเดนพาเวล เกิดที่กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 1895 ตรงกับวันที่พวกอเมริกันฉลองวันเกิดให้กับยอร์ช วอชิงตัน อายุครบ 100 ปี บิดาของท่านชื่อ Reverend H.G. Baden Powell เป็นศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด มารดาของท่านเป็นธิดาของพลเรือเอก W.T. สไมล์แห่งราชนาวีอังกฤษ ทวดของท่านคือโจเซฟ บรูเออร์ ครอบครัวของ BP ได้อพยพไปอยู่ที่อเมริกาในรัฐนิวเจอร์ซีย์ และได้พำนักอยู่ที่นั่นได้ไม่นานนัก ครอบครัวของ BP ก็ได้เดินทางกลับมาสู่เกาะอังกฤษอีกครั้งหนึ่ง และโดยเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันได้พบกับมรสุมทะเลอย่างรุนแรง เกือบทำให้เรือของครอบครัว BP แตก แต่ด้วยความสามารถของพ่อและพี่ชายของ BP จึงทำให้รอดพ้นจากอันตรายในครั้งนี้ BP เมื่อสมัยเป็นเด็ก ครอบครัวของ BP เป็นครอบครัวใหญ่ที่มีความอบอุ่น แต่พอ BP อายุได้ 3 ปี บิดาของ BP ก็ได้เสียชีวิตลง ทิ้งให้มารดาของ BP รับผิดชอบบุตรอีก 7 คน ซึ่งมีอายุต่ำกว่า 14 ปีทั้งสิ้น แต่ครอบครัวใหญ่ครอบครัวนี้ก็ยังมีความรักความสามัคคี จึงทำให้ครอบครัวนี้สามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ BP ได้ดำรงชีวิตกลางแจ้งอย่างสนุกสนานกับพี่น้องทั้ง 6 คน ในช่วงปิดเทอม BP ได้ออกเดินทางไกลและอยู่ค่ายพักแรมกับพี่ชายตามที่ต่างๆในประเทศอังกฤษหลายแห่ง ในปีพุทธศักราช 2413 BP ได้เข้าเรียนในโรงเรียนชาร์เตอร์เฮาส์ในกรุงลอนดอน โดยได้รับทุนเล่าเรียนจากรัฐบาล ซึ่งโดยปกติ BP ไม่ใช่คนเรียนเก่งทางหนังสือมากนัก แต่ท่านเป็นคนที่สนุกสนานที่สุดคนหนึ่ง ชอบธรรมชาติ ท่านชอบเรียนเสียงนกและเสียงสัตว์ต่างๆได้เหมือนมาก มีความสามารถใช้มือทั้งสองข้างได้อย่างถนัดเท่ากัน ในเวลาปิดภาคเรียนฤดูร้อน ท่านกับพี่ชายมักใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ สิ่งต่างๆที่ท่านได้เรียนรู้ในวัยเด็ก เป็นประสบการณ์ที่ท่านนำมาใช้ในกิจการลูกเสือของท่านในภายหลัง ความสามารถของท่านทางด้านการเล่นละคร ได้รับความนิยมจากเพื่อนนักเรียนเป็นอันมาก เมื่อได้รับคำเรียกร้อง ท่านก็สามารถที่จะเสนอการแสดง ซึ่งทำให้คนทั้งโรงเรียนได้หัวเราะกันท้องคัดท้องแข็ง ส่วนทางด้านหลังของโรงเรียนชาร์เตอร์เฮาส์ที่ท่านเรียนอยู่นั้น มีป่าละเมาะอยู่ บ่อยครั้งที่ท่าน BP แอบไปสังเกตชีวิตสัตว์ต่างๆ บางครั้งแอบจับกระต่ายมาย่างกิน และสามารถที่จะก่อกองไฟไม่ให้มีควันได้ ความสามารถในการใช้มีด ขวานและอื่นๆได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นท่าน BP ยังชอบดนตรีด้วย และคุณสมบัติพิเศษของท่านในการเขียนภาพร่าง วาดรูปทำให้ท่านสามารถเขียนภาพประกอบหนังสือของท่านได้ในภายหลัง BP ในอินเดีย ในปีพุทธศักราช 2424 BP อายุ 19 ปี ก็เรียนจบจากโรงเรียนชาร์เตอร์เฮาส์และแทนที่ BP จะเลือกเรียนแพทย์หรือครูเพื่อที่จะเดินตามรอยของพ่อ แต่ BP กลับเลือกสอบเข้าเรียนนายร้อยในโรงเรียนเตรียมทหารที่มหาวิทยาลัยแซนเฮิร์สต์ เมื่อเรียนจบ BP ก็ได้รับคำสั่งให้เข้ารับราชการครั้งแรกที่ประเทศอินเดีย และได้รับยศเป็นร้อยตรีเบเดนพาเวล อยู่ในกองทหารม้าที่ 13 ซึ่งอยู่ทางปีกขวาของแถวทหารม้า ในชีวิตทหาร BP ได้ปฏิบัติหน้าที่ของชายชาติทหารอย่างดีเยี่ยม และท่านยังช่วยหายุทธพิธีในการฝึกทหารใหม่ในกองทัพอยู่เสมอ พอท่านอายุได้ 26 ปี ท่านได้รับยศเป็นร้อยเอก นอกจากนั้นท่านยังได้รับรางวัลสำหรับการแข่งขันกีฬาทั่วประเทศอินเดียที่มีผู้อยากได้มากที่สุดคือการแข่งขันแทงหมู Pig Sticking ซึ่งเป็นการล่าหมูป่าบนหลังม้าโดยมีหอกสั้นเพียงเล่มเดียว ซึ่งเป็นอันตรายมากเพราะหมูป่าถูกให้คำนิยามว่าเป็นสัตว์ชนิดเดียวเท่านั้นที่กล้ากินน้ำแห่งเดียวกับเสือ BP กับการรบในแอฟริกา ในปีพุทธศักราช 2430 ท่าน BP ได้รับคำสั่งจากรัฐบาลอังกฤษให้นำกองกำลังไปปราบกบฏซูลู ที่มีความดุร้ายหลายๆเผ่าที่แอฟริกา และเมื่อ BP เดินทางเข้าไปถึง แทนที่ท่าน BP จะใช้กองกำลังในการปราบปราม แต่ท่านได้ใช้ความรู้ความสามารถทางด้านการทูตในการสงบศึกเผ่าต่างๆจนได้รับความสำเร็จและได้สร้างความปรองดองในหลายๆหมู่หลายๆชนเผ่าจนได้รับการสรรเสริญจากหลายชนเผ่า มีเผ่าซูลูอยู่เผ่าหนึ่ง มีดินี่ซูลูเป็นหัวหน้าเผ่าได้ทำการเลี้ยงขอบคุณอย่างยิ่งใหญ่โดยมาชุมนุมรอบกองไฟ โดยมอบหมายให้เผ่าซูลูได้ถือคบเพลิงมาเต้นรอบกองไฟ ก่อนการจุดกองไฟให้ลุกโชติช่วงมีการร้องเพลงชวนให้ฮึกเหิมสนุกสนานต่อจากนั้นก็มีการจุดกองไฟโดยคบเพลิงของเผ่าซูลู หลังจากนั้นมีการละเล่นของแต่ละเผ่านำมาโชว์กันนำมาเล่นกันให้ครึกครื้น พร้อมกันนั้นหัวหน้าเผ่าซูลูคือดินีซูลู ได้มอบกระดูกสร้อยคอซึ่งเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ประจำเผ่าให้กับ BP ซึ่งต่อมาท่านนำมาเป็นเครื่องหมายวูดแบดแจกให้กับผู้บังคับบัญชาลูกเสือที่มาช่วยฝึกอบรมวิชาการลูกเสือและเมื่อมีผู้ผ่านการอบรมมากขึ้นกระดูกสร้อยคอที่มีอยู่ไม่เพียงพอที่จะแจกท่านจึงนำท่อนไม้มาแกะแทนเป็นเหมือนเช่นในปัจจุบันต่อมา BP ได้นำวิธีการนี้มาฝึกลูกเสือตอนกลางคืนแก่ลูกเสือกองแรกที่เกาะบราวซีนั่นเองและถือปฏิบัติในการเดินทางไกลอยู่ค่ายพักแรมควรที่จะมีการชุมนุมรอบกองไฟ ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดของการเดินทางไกลอยู่ค่ายพักแรม หลังจากนั้นท่านได้รับคำสั่งให้ไปปราบกบฏอีกพวกหนึ่งคือพวกอัสสันติที่ดุร้ายและพวกมาตาบารีที่ป่าเถื่อน แต่ด้วยความรู้ความสามารถของท่านชาวพื้นเมืองอัสสันติต่างก็เกรงกลัวท่าน BP เป็นอย่างมากจนถึงกับตั้งฉายาให้ท่านว่าเอมบิซาซึ่งแปลว่าสุนัขป่าที่ตื่นเสมอ The Wolf That Never Sleeps ทั้งนี้เพราะความกล้าหาญของท่านและทักษะในการสอดแนมการสะกดรอยและการหาข่าว BP เมื่อกลับมาที่อินเดียอีกครั้งหนึ่งในปีพุทธศักราช 2440 ท่านได้เลื่อนยศเป็นพันเอกเบเดนพาเวลเป็นผู้บังคับบัญชาประจำกรมทหารตรากูลกาดที่ 5 ระยะนี้บ้านเมืองสงบไม่มีสงครามทหารเกิดความเบื่อหน่ายท่านจึงหาวิธีการฝึกทหารไม่ให้เกิดความเบื่อหน่ายโดยการแบ่งทหารออกเป็นหมู่ฝึกการสอดแนมโดยมีนายหมู่เป็นผู้รับผิดชอบ หมู่ใดปฏิบัติการดีเด่นท่านก็จะให้เครื่องหมายพิเศษเป็นรูปลูกศรของเข็มทิศชี้ไปทางทิศเหนือ ซึ่งวิธีการนี้ท่านได้นำมาใช้ในการแบ่งหมู่ลูกเสือโดยมีนายหมู่เป็นผู้รับผิดชอบ ในปีพุทธศักราช 2442 BP ได้รับคำสั่งให้เดินทางมาที่เมืองมาฟิคิงที่แอฟริกาใต้ เพื่อรักษาเมืองนี้ไว้ โดยมีกบฏพวกโบเออร์ ซึ่งเรียกตนเองว่าโบเออร์ Republic สงครามครั้งนี้เรียกว่าสงครามโบเออร์มีผู้กล่าวไว้ว่าผู้ใดสามารถยึดเมืองมาฟิคิงไว้ได้ผู้นั้นย่อมถือบังเหียนของแอฟริกาใต้ไว้ได้ทั้งหมด BP ถูกส่งไปรักษาเมืองนี้ไว้แต่ต้องตกอยู่ในวงล้อมของศัตรูซึ่งมีกำลังมากกว่า3 เท่า ตอนนั้นทหารของ BP มีเพียงไม่กี่ร้อยคนเท่านั้น แต่ท่านสามารถประวิงเวลารักษาเมืองมาฟิคิงไว้ได้นานถึง 217 วัน โดยใช้ความสามารถในการหาข่าวของฝ่ายตรงข้าม การใช้กลยุทธ์ในการสร้างค่ายกล คือสร้างค่ายหลอกลวงตาฝ่ายตรงข้าม เช่น สร้างลวดหนามปลอม โดยใช้เถาวัลย์ ให้ทหารเดินข้ามแบบระมัดระวัง ตอนกลางคืนได้นำตะเกียงแก๊สไปแขวนตามรั้วราวต่างๆ เหมือนมีทหารจำนวนมากอยู่เวรยาม และอีกวิธีหนึ่งที่ได้ผลคือ ตอนกลางคืนให้ทหารส่วนหนึ่งลอบออกจากค่าย พอรุ่งเช้าก็เดินทัพเข้ามาในค่าย และได้มีการตีฆ้องร้องป่าว เพื่อให้ข้าศึกเห็นว่ามีกองกำลังเข้ามาเสริมตลอดเวลา ท่าน BP จะนอนในเวลากลางวันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนกลางคืนท่าน BP จะออกลาดตระเวนหาข่าว สอดแนมฝ่ายตรงข้ามทุกๆคืน ในการรบครั้งนี้ได้มีการจัดตั้งกองทหารเด็ก ซึ่งเรียกว่ามาฟิคิงกาด พวกทหารเด็กเหล่านี้มีอายุตั้งแต่ 9 ปีขึ้นไป ได้รับการอบรมให้สื่อสารกับ BP ในระหว่างการรบครั้งนี้ได้มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อกู๊ดเยีย ได้แสดงความกล้าหาญจนได้รับเหรียญกล้าหาญจาก BP จนกระทั่งกองทัพอังกฤษส่งมาช่วยเหลือ พวกโบเออร์จึงได้ยกทัพกลับ การป้องกันเมืองมาฟิคิงก็ได้เป็นผลสำเร็จ และท่านได้รับเลื่อนยศเป็นพลตรี ซึ่งเป็นนายพลที่มีอายุน้อยที่สุดของกองทัพอังกฤษ ซึ่งมีอายุเพียง 43 ปี และได้กลายเป็นวีรบุรุษของประเทศอังกฤษ ในนามของวีรบุรุษแห่งเมืองมาฟิคิง ในการรักษาเมืองมาฟิคิงไว้ได้ ท่านได้รับเกียรติมากมายหลายประการ และได้ค้นพบด้วยความแปลกประหลาดใจว่า ความมีชื่อเสียงส่วนตัวของท่าน ได้ทำให้หนังสือของท่านที่แต่งไว้สำหรับการทหาร ชื่อ Aid to Scouting นั้นได้พลอยมีชื่อเสียงไปด้วย มีผู้นำหนังสือนั้นไปใช้เป็นแบบเรียนในโรงเรียนชาย และในสโมสรต่างๆในอังกฤษ ชีวิตที่สองของท่าน BP Second Life กำเนิดกิจการลูกเสือโลก พอถึงปีพุทธศักราช 2444 BP มีอายุครบ 50 ปี ได้เกษียณอายุราชการทหาร เดินทางกลับสู่ประเทศอังกฤษ ในนามวีรบุรุษแห่งเมืองมาฟิคิงของเด็กและผู้ใหญ่ และได้พบกับเพื่อนเก่าคนหนึ่ง ซึ่งให้คำแนะนำว่า เมื่อหนังสือ Aid to Scouting เหมาะสมสำหรับการฝึกทหารและตำรวจ แล้วทำไมไม่ดัดแปลงให้เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนบ้าง ท่านเริ่มการทำงานโดยการคิดดัดแปลงจากประสบการณ์ในด้านการรบการทหารของท่านในประเทศอินเดียและในแอฟริกา เมื่อท่านได้อยู่กับพวกซูลูและชนพื้นเมืองเผ่าต่างๆ BP จึงได้เริ่มวิธีการนี้กับกิจการลูกเสือช้าๆตามขั้นตอนด้วยความระมัดระวัง ท่านต้องการทำให้แน่ใจว่าความคิดเห็นของท่านนี้อาจนำมาใช้ได้ในทางปฏิบัติ การอยู่ค่ายพักแรมที่เกาะบราวซีจึงเริ่มขึ้น BP เริ่มเขียนหนังสือเรื่อง Scouting for Boy ท่านได้นำเด็กประมาณ 20 คนจากครอบครัวของเพื่อนบ้านและระดับการศึกษาที่แตกต่างกันไปอยู่ค่ายพักแรมที่เกาะบราวซีซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเกาะอังกฤษเป็นเวลา 9 วัน 9 คืน ตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 9 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2450 ในการฝึกได้แบ่งเด็ก 20 คนนี้ออกเป็น 4 หมู่ หมู่ละ 5 คน โดยใช้ชื่อหมู่ว่าหมู่หมาป่า หมู่นกเคอริว หมู่วัว และนกเรเว่นตามลำดับ แต่ละหมู่มีนายหมู่รับผิดชอบในเรื่องของความประพฤติและการปฏิบัติตนในหมู่ เพื่อให้เด็กนั้นได้เรียนรู้หน้าที่และความรับผิดชอบ ซึ่งจะยืนยันได้ว่าระบบหมู่เป็นวิธีการที่ถูกต้อง ในการฝึกอบรมเด็กกิจกรรมที่ใช้ในการอยู่ค่ายคือ การได้ปฏิบัติจริงและการเล่นเกม ในตอนกลางคืนวันที่ 31 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2450 BP ได้จัดให้มีการประชุมรอบกองไฟเป็นครั้งแรก โดย BP ได้เล่าประสบการณ์ของท่านในการรบที่ประเทศอินเดียและแอฟริกาให้เด็กๆฟัง ต่อจากนั้นได้ชี้แจงแผนและรายละเอียดเกี่ยวกับการอยู่ค่ายพักแรม บอกถึงกำหนดการที่ทุกคนควรจะทำในวันต่อไป และก่อนการเลิกประชุมรอบกองไฟได้มีการสวดมนต์ก่อนที่เด็กจะกลับไปเข้านอนตามเต็นท์ของหมู่ตนเอง กิจกรรมที่กระทำในระหว่างการอยู่ค่ายคือการบุกเบิก การผูกเงื่อน การสร้างสะพาน การคาดคะเนระยะทาง ความสูง น้ำหนัก และจำนวน การสังเกตและจดจำ การปฐมพยาบาล การทำอาหาร การอยู่เวรยามกลางคืนเป็นต้น ในช่วงระยะเวลาของการเข้าค่ายพักแรม BP ได้ใช้เวลาบางส่วนในการเขียนหนังสือ Scouting for Boy ไปด้วย หลังจากการเข้าค่ายพักแรมสิ้นสุดลง เด็กๆได้แยกย้ายกลับไปยังครอบครัวของตนเองแล้ว BP ได้รับจดหมายแสดงความชื่นชมจากผู้ปกครองในการให้ความรู้ความสนุกสนาน และให้การฝึกอบรมบ่มนิสัยแก่ลูกหลานของพวกเขา และนับว่าเป็นการอยู่ค่ายพักแรมของลูกเสือครั้งแรกของโลก และในปีเดียวกันนั่นเอง ท่านจึงได้จัดตั้งกองลูกเสือขึ้นในกรุงลอนดอน ภาษาอังกฤษสำหรับลูกเสือคือ Boy Scout ซึ่งประกอบด้วยอักษรย่อจากคำทั้ง 5 คือ S Smart คือความสง่าผ่าเผย C Courteous คือความสุภาพอ่อนโยน O Obey คือการเชื่อฟัง U Useful คือเป็นผู้ยังประโยชน์ T Trustworthy คือเป็นผู้ควรแก่การไว้วางใจ BP เมื่อกลับจากการนำลูกเสือไปอยู่ค่ายพักแรมที่เกาะบราวซี ก็เขียนหนังสือเรื่องการลูกเสือสำหรับเด็กชาย หรือ Scouting for Boys ได้เสร็จสมบูรณ์พอดี หลังจากนั้น BP ได้เดินทางไปเผยแพร่กิจการลูกเสือที่ประเทศอาณานิคมของอังกฤษ เช่น แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ พม่า และอินเดีย การขยายตัวของกิจการลูกเสือนอกเครือจักรภพอังกฤษ ในปีพุทธศักราช 2451 ประเทศชิลี รับเอากิจการลูกเสือไปจัดตั้งขึ้นในประเทศเป็นประเทศแรก ในปีพุทธศักราช 2453 มีการก่อตั้งกองลูกเสือขึ้นในประเทศอเมริกา โดยนายวิลเลียม บีบอย ซึ่งเป็นเจ้าของโรงพิมพ์ในชิคาโกเป็นผู้เริ่มต้น ซึ่งเป็นประเทศที่สอง ในปีพุทธศักราช 2454 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงก่อตั้งกิจการลูกเสือขึ้นในประเทศ ถ้าถือว่าประเทศอังกฤษ เป็นประเทศก่อกำเนิดกิจการลูกเสือโลก ประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ 3 ของโลกที่ถือกำเนิดกิจการลูกเสือ ความเป็นพี่น้องลูกเสือทั่วโลก World Brotherhood ในปีพุทธศักราช 2454 BP ได้เดินทางรอบโลกเพื่อไปพบกับลูกเสือในประเทศต่างๆ นานถึง 7 ปีเศษ และเสี้ยวชีวิตหนึ่งของ BP เกิดขึ้นในช่วงนี้คือ ในขณะที่ท่านเดินทางไปสหรัฐอเมริกา BP ได้พบกับมิสโอลาฟ ซินแคร์โซมบนขบวนรถไฟ BP ได้ทำการผูกมิตรและให้สัญญาซึ่งกันและกัน จนในที่สุดเมื่อ BP เดินทางรอบโลกครบแล้ว BP ได้กลับมาขอมิสโอลาฟ ซินแคร์โซมแต่งงาน และเป็นที่น่าสังเกตว่า BP เกิดเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2495 มิสโอลาฟก็เกิดวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2438 มีอายุห่างกันถึง 44 ปี ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจึงทำให้กิจการงานลูกเสือหยุดชะงักไปชั่วขณะหนึ่ง แต่พอสงครามโลกครั้งที่หนึ่งยุติลง กิจการลูกเสือก็เริ่มต้นขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง กระบวนการลูกเสือมีความเจริญก้าวหน้าสืบต่อไป วันที่การลูกเสือมีอายุครบ 21 ปี ซึ่งถือว่าเป็นการบรรลุนิติภาวะตามกฎหมายของอังกฤษ บรรดาอารยประเทศต่างๆ ทั่วโลกได้จัดให้มีกองลูกเสือและมีจำนวนลูกเสือมากเพิ่มขึ้น และในโอกาสนั้นพระเจ้ายอร์ชที่ 5 ได้พระราชทานบรรดาศักดิ์ให้ BP เป็นบารอน มีชื่อเต็มว่า ลอร์ดเบเดนพาวเวล ออฟกินเวล ถึงกระนั้นก็ตามสำหรับลูกเสือทุกท่าน ยังคงเรียกท่านว่า BP ประมุขของคณะลูกเสือโลก กิจการลูกเสือได้เผยแพร่ไปอย่างรวดเร็ว และในปีพุทธศักราช 2462 ท่านได้รับบรรดาศักดิ์เป็นเซอร์ BP และจัดตั้งสถานที่ฝึกอบรมลูกเสือขึ้นที่กินเวลพาร์ค เป็นศูนย์การฝึกอบรมลูกเสือของโลกในอังกฤษ โดยมีมิสเตอร์เดอบัวแมคลาเรนชาวสกอตเป็นผู้ซื้อที่ดินและมอบให้กับ BP เมื่อเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2462 ซึ่งต่อมา BP ได้ใช้ผ้าลายสกอตชิ้นสี่เหลี่ยมติดด้านหลังของผ้าผูกคอให้กับผู้ที่ผ่านการอบรม เพื่อเป็นการระลึกถึงผู้ที่มอบที่ดินในการสร้างค่ายฝึกให้ และมีการใช้มาจนถึงปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช 2462 BP ได้เริ่มดำเนินการฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือขั้นวุฒิแบดขึ้นที่กินเวลพาร์ค และในปีพุทธศักราช 2463 ได้มีการชุมนุมลูกเสือโลก World Scout Jamboree ขึ้นเป็นครั้งแรกที่เมืองโอลิมเปีย กรุงลอนดอน ในการชุมนุมครั้งนี้ BP ได้รับการยกย่องให้เป็นประมุขคณะลูกเสือแห่งโลก Baden Powell Chief Scout of the World และได้รับรู้ถึงความต้องการของเด็กหญิงกลุ่มหนึ่งว่าอยากฝึกลูกเสือเหมือนกับผู้ชาย ดังนั้นในปีต่อมา BP จึงได้จัดตั้งกองลูกเสือหญิงหรือเนตรนารีขึ้นมาเป็นครั้งแรก โดยมีมิสแอกเนส เบเดนพาเวลผู้เป็นน้องสาวเป็นประมุขแห่งลูกเสือหญิงเป็นคนแรก BP ได้รับการเลื่อนยศครั้งสุดท้ายคือได้รับยศพลโทเบเดนพาเวล เมื่ออายุได้ 83 ปี 10 เดือน 16 วัน เมื่อถึงปีพุทธศักราช 2481 BP เห็นว่าท่านทำงานมามากแล้วและเมื่อยล้า เพราะอายุของท่านมากแล้ว BP พร้อมกับศรีภรรยาคือเรดี้เบเดนพาเวลหรือมิสซิสโอราฟได้ย้ายถิ่นพำนักมาอยู่ที่เมืองไนโรบีประเทศเคนยาที่ท่านชื่นชอบในความเงียบสงบ ท่าน BP ได้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และหลังจากนั้นอีก3 ปีต่อมา ท่านได้ถึงแก่กรรม เมื่อวันที่ 8 มกราคม ปีพุทธศักราช 2484 ด้วยอาการอันสงบ ร่างของท่านได้ถูกนำไปฝังณสุสานเมาท์เคนยา นอนสงบนิ่งอยู่ภายใต้บรรยากาศอันสงบเงียบ ที่ท่านรักและปรารถนา สารฉบับสุดท้ายของท่าน BP ที่เขียนถึงลูกเสือมีใจความสำคัญดังนี้ จงทำตนให้มีอนามัยดี และแข็งแรงอยู่เสมอในขณะที่ยังเป็นเด็ก จงมีความพอใจในสิ่งที่เธอมีอยู่ และทำสิ่งเหล่านั้นให้ดีที่สุด จงมองเรื่องราวต่างๆในแง่ดี แทนที่จะมองในแง่ร้าย ทางอันแท้จริงที่จะหาความสุข คือการให้ความสุขแก่ผู้อื่น จงพยายามปล่อยอะไรทิ้งไว้ในโลกนี้ให้ดีกว่าที่เธอได้พบ ขอให้ลูกเสือทุกท่านจงเตรียมพร้อม เพื่อจะได้มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข และตายอย่างเป็นสุข และขอให้ลูกเสือทุกท่านจงยึดมั่นในคำปฏิญาณของลูกเสือไว้เสมอ แม้ว่าจะพ้นจากวัยเด็กแล้วก็ตาม ท่าน BP ได้นำเอาประสบการณ์ในการรบที่ประเทศอินเดียและแอฟริกามาใช้ในกิจการลูกเสืออยู่ 4 อย่างคือ 1. หมวกปีกกว้าง คือเมื่อปีพุทธศักราช 2438 BP ได้ถูกย้ายมาประจำการที่ประเทศไอร์แลนด์ และได้มาปราบกบฏที่เมืองอัสซันติ ซึ่งได้พบกับชาวพื้นเมืองที่มีอาชีพการเลี้ยงวัว หรือเรียกว่าคาวบอย สวมหมวกปีกกว้าง ขี่ม้า เลี้ยงวัว พอ BP เห็นเข้าก็มีความชอบเป็นอย่างมาก BP จึงชอบใส่หมวกอยู่ตลอดเวลา จนได้รับฉายาจากชาวพื้นเมืองอัสซันติว่าคันตันไก่ ซึ่งแปลว่าคนสวมหมวกปีกกว้าง ต่อมา BP ได้ใช้เป็นหมวกของลูกเสือสามัญกองแรกของ BP และมีการใช้มาจนถึงปัจจุบัน 2. ไม้พรอง ที่เมืองอัสซันติเช่นกัน BP สังเกตเห็นหัวหน้าวิศวกรผู้ควบคุมการก่อสร้าง จะถือแท่งไม้ยาวๆ มีขีดเครื่องหมายบอกระยะความยาว เป็นเซน เป็นนิ้ว เป็นเมตร ซึ่ง BP เห็นว่ามีประโยชน์มาก สามารถใช้เป็นไม้ค้ำยันข้ามท้องร่องได้ เป็นคานแบกหามสิ่งของ ใช้ป้องกันอันตราย ใช้วัดความลึกของน้ำ ใช้วัดส่วนสูงได้ ภายหลัง BP จึงได้นำมาเป็นไม้พรองของลูกเสือสามัญและมีการใช้มาจนถึงปัจจุบัน 3. การจับมือซ้าย เมื่อครั้งที่ BP มาปราบกบฏซูลู และได้ใช้วิถีทางการทูตจนชนะใจเผ่าต่างๆทั้งหลาย และ BP ต้องการแสดงให้เห็นว่ามาอย่างเป็นมิตรไม่ใช่ศัตรู โดยการกล่าวกับเผ่าซูลูต่อหน้าทหารอังกฤษว่า ต่อแต่นี้ ทหารอังกฤษและเผ่าซูลูจะเป็นมิตรกัน เลิกรบซึ่งกันและกัน แล้วยื่นมือขวาจับมือกับหัวหน้าเผ่าซูลู แต่หัวหน้าเผ่าซูลูคือดินีซูลูไม่ยอมจับมือขวาด้วย แต่กลับยื่นมือซ้ายออกมาแทน แล้วกล่าวกับบีพีว่า มือขวาเป็นมือที่สกปรก เพราะจับอาวุธฆ่าคน เป็นมือที่อำมหิตโหดร้าย ส่วนมือซ้ายเป็นมือที่สะอาดบริสุทธิ์และใกล้หัวใจด้วย บีพีจึงได้นำมาใช้ในกิจการลูกเสือเป็นการทักทายหรือแสดงความยินดี และถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติตลอดมาจนถึงวันนี้ 4. การเล่นแคมป์ไฟ เมื่อครั้งที่บีพีใช้วิถีทางการทูตปราบกบฏซูลูได้แล้ว หัวหน้าเผ่าได้ทำการเลี้ยงฉลองให้กับบีพีโดยเรียกเผ่าต่างๆ มารวมกันที่ลานกลางแจ้ง โดยให้เผ่าซูลูเป็นผู้เริ่มจุดกองไฟ ตามด้วยการละเล่นของเผ่าต่างๆ BP จึงนำวิธีการนี้มาใช้ในกิจการลูกเสือมาจนถึงปัจจุบันนี้ อินกอนยามา กอนยามาอินวูบู ยาโบ ยาโบอินวูบู อินกอนยามา กอนยามาอินวูบู ยาโบ ยาโบอินวูบู